เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ยมันมันร้องพร้อมกันเลยนะ ไอ้ตัวนี้มันชอบทำอย่างเงี้ย บอกว่าฟังไม่รู้เลยแต่ทำนองมัน โหเตะโดเรมอนเลย เฮ้ยมันจะเข้าหากันจริงๆนะแต่มันติดโดเรมอน ไปไม่ได้
ขอเข้าใจเลย
เข้าโดเรมอนเลย เฮ้ยไปจนได้อ่ะ
เฮ้ยอะ เจ้าชู้มากเลยของกูเนี่ย
รอแล้วรอไอ้นี่จะไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันไปจริงๆอะเนี่ย ไม่วางเกมนี้ รอรอ เอาแล้วตอนฮุกตอนฮุก
ซอยหูใหญ่เลยดูซอยหู
เฮ้ยผิดจังหวะเนี่ยรู้จังหวะเนี่ย เฮ้ยไปแล้วนี่ไปแล้ว
เฮ้ยกูมีอึ๊บอึ๊บด้วยไหมโอ๊บโอ๊บ เออ โอ๊บโอ๊บโอ๊บเห็นป่ะโอ๊บโอ๊บอ่ะ
ตกล่อง นี่ต้องพื้นนี่มันมันลื่นไปป่ะ